เป็นไงทำไม
Counting double digit thousands.
โอเคผมขอกราบสวัสดีผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะผมก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ Killos นะครับผมก็โอเควันนี้ผมจะมาแจกรถ NOTXD อีกแล้วนะครับผมก็จะเป็น LS นะครับผมแต่ว่าจะเป็น fairing ของ S1000 นะครับผม S1000RR นะครับผมปะเดี๋ยวมาลองดูรถกันเลยนะครับผมมา ซึ่งอยู่ไหนวะเดี๋ยวกันนะ นี่นะครับผมมาเป็น NOTXD เป็นสีได้นะ โอเคประมาณนี้เลยไปเดี๋ยวปิดเพลงก่อน นี่นะครับผมเนี่ยเป็น fairing ของ S1000RR นะครับผมเนี่ยเป็นไง ไป เดี๋ยวขอ เปลี่ยนสีก่อนละกันนะครับผมดูนี่ผมเปลี่ยนสีได้ทุกสีนะครับผมนี่เป็นไง ขอจัดเป็นสีขาวก่อนเลยละกันนะครับผม ว่าเป็นไง ว่าเป็นไง สวยงามครับผมคนนี้เครดิตผมไม่ทราบนะครับผมก็ใครรู้ก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ละกันนะครับผมก็ทวงได้นะครับผมในเรื่องของเครดิตนะ ป่ะ เดี๋ยวมาลองดูรถกันเลยจะเป็นโช้คโชว่านะครับผมแล้วก็จะเป็นแปลง fairing ของ S1000 นั่นแหละครับผมก็ตามสูตรเลยแหละ นะครับผมลองดูท่องท่อนี่แบบสวยมากนะครับผม ว้าเป็นเป็นไงทำไม <laughs> นี่เป็นไงครับผม ไปเดี๋ยวเราไป สนามบินสุวรรณภูมิกันดีกว่าครับผมนะ ฝนแม่งก็ตกจริง อุ้ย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  I believe I can fly โอ้โห โอเคผมก็ขอจบคลิปไปก่อนนะผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็โอเควันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับก็สำหรับใครที่อยากติดต่อผมก็ติดต่อได้ทาง ช่องทางการติดต่อด้านใต้ description เลยนะครับผมมีหมดทุกอย่างนะใครที่สนใจจะเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อทางนั้นเลยแล้วกันนะครับผมก็โอเควันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย